ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็จะมา สอนวิธีใส่ logo ช่อง YouTube นะฮะ ที่มันเป็นแบบ เดี๋ยวสาธิตตัวอย่างให้ดูนะฮะ เป็นไข้นะครับวันนี้ โอเค โอเค โอเคครับ ที่มันขึ้นอยู่นะ ตรงมุมขวาเนี่ยฮะ เวลามันมาจะมีอะไรขึ้นมาใช่ไหมครับนั่นแหละจะมาสอนวิธีใส่กัน หลายคนก็อยากใส่นะครับ ออกดี ค้าง โอเค หนึ่ง เข้าโฮมนะครับผมชอบเข้าโฮม อย่าใช้ที่เป็นตัวแอปเด็ดขาดนะครับ มันจะใส่ไม่ได้ ทีนี้ก็เลือกเป็น YouTube นะฮะ เข้า YouTube ไป YouTube เข้าดิเฮ้ย โอเค รอสักครู่ โอเค โอเคครับผมก็ ไปดูในส่วน ทุย ผมก็สอนหลอนหน่อยเลยนะครับ ถ้าใครที่ไม่เป็นหน้าแบบนี้ถ้าเวลาเข้า YouTube ให้กดตรงปุ่มซ้ายนะครับ ปั๊บ แล้วเลือกเป็นขอไซส์รุ่นสำหรับเดสก์ท็อปนะฮะ กดเข้าไป มันจะได้หน้าแบบนี้มานะครับ อย่าค้างดิเฮ้ย โอเค แล้วกดปุ่มขวาเนี่ย ปุ๊บ กดไป แล้วเลือกเป็นสตูดิโอผู้สร้างนะครับ ปั๊บ ปั๊บ โอเค เสร็จแล้วก็ ทำอะไร มันจะได้หน้าแบบนี้มานะครับ ให้เลือกเข้าไปใน ช่องหรือเปล่าวะ ช่องนะครับ กดเข้าไปช่อง ถุย รู้สึก ช่องแหละ ถูกละ ทีนี้ก็เลือกเป็นการสร้างแบรนด์แล้วครับ กด เลือกเป็นโครมแล้วกัน โอเค มันก็จะได้หน้านี้มานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนแล้วกัน ไม่งั้นมันชอบเลิกอ่านเองอะ ตัดคลิปก่อนนะครับ แป๊บนึง โอเค กลับมาอัดกันต่อนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนละ การสร้างแบรนด์แล้วครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะฮะ ให้กดเพิ่มลายน้ำนะฮะ โอเค ทีนี้ก็เลือกไฟล์นะครับ กดเลือกไฟล์ นี่ ก็เลือกเป็นแกลเลอรี่ โอเค จะเอาอันไหนนะครับ เลือกรูปมา โอเค เอาเป็นรูปนี้แล้วกัน เอาเฮ้ย ใส่ไปแค่ ขออภัยนะครับ มันเคอะๆหน่อย กดเพิ่มลายน้ำใหม่ กดดิเฮ้ย เลือกไฟล์ เลือกได้ไหม เลือกไม่ได้กดยกเลิก เลือกไฟล์ใหม่ โอเค อุ้ย เลือกเป็นรูปเหมือนเดิม จะได้ไหม โอเค ได้แล้วครับ อาจจะขึ้นเป็นรูปชื่อเรานะครับ นี่ ไม่ใช่ชื่อเราดิ ชื่อของรูปอะ โอเค แล้วกดบันทึก ก็จะได้หน้าแบบนี้มานะครับ กดบันทึก เฮ้ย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  นี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ ตัดคลิปแป๊บ อ่ะ กลับมากันต่อนะครับ เมื่อกี้ถึง เลือกเสร็จแล้วใช่ป่ะ อ่ะ ให้กด กำหนดเวลาเริ่มต้นนะครับ เวลาที่แสดง เอาเป็นตลอดทั้งวิดีโอ จนสิ้นสุด ของวิดีโอ กำหนดเวลาเริ่มต้น เอาเป็นตลอดทั้งวิดีโอนะครับ มันก็จะขึ้นมาตลอด สิ้นสุดเนี่ยสงสัยจะไม่รู้นะ อาจจะไว้ตอน อาจจะขึ้นมาตอนท้ายนะครับ กำหนดเวลาก็คือกำหนดเราเอง ตลอดทั้งวิดีโอ เสร็จแล้วกด อัปเดต ปั๊บ โอเค อัปเดตเรียบร้อย แค่นี้ครับ ก็ลองไปดู เข้าไปดูเลย ว่ามันจะได้จริงไหม โหลดช้านะครับ แรมผมน้อย โอเค เร็ว อย่าลีลา ตัดทิ้งไป เข้า YouTube ดูนะครับว่ามันจะเข้าไหม เข้าไป ปั๊บ ชึบ โอเค นี่ฮะ มาละ แรมไหมฮะ <laughs> มุมขวาเนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ อยากให้สอนอะไรก็เม้นแล้ว ถ้าทำเป็นนะ แล้วก็มีเวลา <laughs> บายครับผม